ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะคะ สนับสนุนค่าน้ำชาให้ผู้แปลได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยเจ้ากะ ทะลุมิติมาเป็นภรรยาของพรานป่าพร้อมกับลูกเฝด บทที่หกหวังชุนฮวามาที่หน้าประตู ซูหลี่ยื่นเนื้อในชามของตัวเองให้ไปอันนี้ให้ท่าน นี่เฉินเซียงมองไปยังชามเนื้อตรงหน้าด้วยความตกใจจนพูดไม่ออก ซูหลี่เห็นว่าเฉินเซียงยังนิ่งอยู่จึงเดินเบียดเฉินเซียงเข้าไปในครัวเฉินเซียงตกใจรีบวิ่งตามเข้าไป ซูหลี่เทเนื้อทั้งหมดในชามของตัวเองลงไปในชามของเฉินเซียงจากนั้นนางก็สะบัดแขนเสื้อเดินจากไป เฉินเซียงมองไปที่กองเนื้อในชามอยู่นาน เมื่อครู่ผู้ใดมาเหอต้าไห่เดินออกมาจากห้อง น้องสาวซูหลี่ นางเอาเนื้อมาให้พวกเราเฉินเซียงตอบ เหอต้าไห่ขมวดคิ้วเห็นได้ชัดว่าเขาไม่เชื่อคำพูดของเฉินเซียงเขาย่อมรู้ดีว่าซูหลี่เป็นคนแบบใดถ้านางเอาเนื้อมาให้พวกเขากินแสดงว่าพระอาทิตย์ต้องขึ้นทางทิศตะวันตกแน่ๆซูหลี่เห็นเหอหยูเฟิงและลูกชายของเขานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารก็ยังคงเหมือนเดิมกับตอนที่เธอออกไปเธอพยักหน้าด้วยความพึงพอใจพวกเขายังรู้จักรอเธอ เหอหยูเฟิงไม่รู้ว่าซูหลี่กำลังคิดอะไรอยู่ถ้าเขารู้เขาคงจะบ่นออกมาแน่ๆว่าซูหลี่คิดมากไปหน่อยแล้วอาหารมื้อนี้ซูหลี่เป็นคนเตรียมไว้ ถ้าพวกเขาทั้งสามคนกินก่อนคืนนี้คงจะอยู่ไม่สุขกันแน่ กินข้าวกันเถอะซูหลี่นั่งลงบนเก้าอี้สั่งเหมือนพี่สาวใหญ่ เหอต้าหูกับเหอเอ้อหูได้ยินดังนั้นพวกเขาก็รีบหยิบตะเกียบขึ้นมาคีบเนื้อไปกินทันทีปากของพวกเขามันเยิ้มไปด้วยน้ำมัน หลังจากที่เหนื่อยมาทั้งวันแล้วซูหลี่ก็รู้สึกว่าตัวของเธอเหนียวเหนอะหนะเธอจึงเตรียมที่จะต้มน้ำเพื่ออาบน้ำพอมาถึงโอ่งเก็บน้ำ เธอก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าน้ำในโอ่งนั้นแห้งเหือดไปจนเกือบหมดแล้วปริมาณน้ำแค่นี้คงไม่เพียงพอให้เธออาบน้ำวันนี้เธอต้มน้ำไว้ให้เจ้าตัวเล็กสองคนตั้งหม้อใหญ่ตอนนั้นน้ำในโอ่งก็ไม่ได้เหลือเยอะแล้วเท่านั้นยังไม่พอ เธอยังใช้ทำกับข้าวล้างจานน้ำก็แทบจะหมดโอ่งแล้ว เธอเผลอคิดไปว่ามันเป็นน้ำประปาเหมือนในชาติก่อนที่เปิดก๊อกก็มีน้ำใช้แต่ที่นี่ถ้าจะใช้น้ำต้องไปตักที่บ่อน้ำหน้าหมู่บ้านเผลอไปเจอช่วงคนมาตักน้ำกันเยอะเธอก็ต้องยืนรอต่อคิว ซูหลี่ตบหน้าผากตัวเองทำไมเธอถึงลืมเรื่องนี้ไปได้ตอนนี้ก็มืดแล้วถ้าตอนนี้เธอไปตักน้ำเธอจะโดนหมากัดไหมอีกทั้ง เจ้าของร่างเดิมยังเป็นคนที่เห็นหมาก็วิ่งไล่อีกด้วย พอดีกับที่เหอหยูเฟิงกลับมาพร้อมกับถังน้ำสองถัง ดวงตาของซูหลี่สว่างขึ้นนี่มันช่างทันเวลาอะไรเช่นนี้ เอาถังน้ำใบนี้ไปไว้ที่ครัว ข้าจะอาบน้ำ ซูหลี่สั่งเหอหยูเฟิง เหอหยูเฟิงเทน้ำถังหนึ่งลงในโอ่งน้ำ แล้ววางถังอีกใบไว้หน้าซูหลี่ความหมายของเขามันชัดเจนแล้วว่าเขาอยากให้เธอทำเอง ถ้าเขาไม่อยากช่วยก็ช่างไม่ได้หมายความว่าเธอไม่มีแรงสักหน่อยนี่ ซูหลี่ยกถังน้ำขึ้นมาเทลงหม้อได้อย่างง่ายดาย หลังจากอาบน้ำเสร็จซูหลี่ก็อดใจรอไม่ไหวที่จะเข้าไปยังช่องว่างมิติเธอเอากำยานที่เก็บมาได้วางไว้ที่ร้านค้า จากนั้นก็เปิดตู้แรกได้อย่างง่ายดาย ภายในตู้มีเมล็ดพริกถ้าเธอต้องการซื้อเธอจำเป็นต้องเก็บกำยานอีกหกอัน นอกจากนี้เธอยังต้องแลกเปลี่ยนพริกในปริมาณที่กำหนดเพื่อยกระดับร้านค้าไปเป็นเลเวลสอง ซูหลี่เธอรู้สึกเหมือนตัวเองโดนหลอก ถึงแม้จะมีกำยานแต่เธอก็ไม่อยากแลกเปลี่ยนมันเอาเสียเลย ซูหลี่เลือกที่จะปลูกต้นกำยานลงในดินดำเทน หลังจากทำทุกอย่างเสร็จแล้วซูหลี่ก็นอนลงบนเตียง เธอคิดว่าคืนนี้คงนอนไม่หลับแน่แต่พอเธอตื่นขึ้นมา ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นเสียแล้ว เหอยูเฟิงได้แบกเนื้อหมูป่าไปขายที่ตลาดตั้งแต่ก่อนฟ้าสางแล้วซูหลี่รู้สึกเซ็งเล็กน้อยเธอควรจะตื่นเช้ากว่านี้แล้วสั่งให้เหอยูเฟิงซื้อของบางอย่างกลับมาด้วย ไม่อย่างนั้นอาหารในบ้านก็จะหมดจริงๆ พวกมันอยู่ไหนตายกันหมดแล้วหรือ หวังชุนฮวาผลักประตูลานบ้านเปิดออกอย่างแรง ประตูไม้ไผ่ที่รับน้ำหนักไม่ไหวอยู่แล้วก็ล้มลงพื้นด้วยเสียงดังโครม หวังชุนฮวามองลงไปที่ประตูไม้ไผ่แล้วก่นด่า นางดึงเหอจินเป่าเหยียบประตูไม้ไผ่เดินเข้ามา เหอต้าหูกับเหอเอ้อหูอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นเทาเมื่อได้ยินเสียงจากด้านนอก เห็นได้ชัดว่าพวกเขากลัวเจ้าของเสียงนี้มาก พี่ พวกเราควรทำอย่างไรดี ท่านย่ามาแล้ว เหอเอ้อหูจับแขนเหอต้าหูไว้แน่น เหอต้าหูยืดคอออกไปมองนอกบ้านแล้วพูดว่าไปแอบกันเถอะ พวกเราอย่าออกไปเลย เหอหยูเฟิงไม่อยู่บ้าน ส่วนซูหลี่ก็ออกไปสำรวจที่ดินด้านหลังบ้าน ดังนั้นที่บ้านจึงมีแค่สองพี่น้องเท่านั้น ในหัวของซูหลี่มีแค่เศษเสี้ยวความทรงจำเธอไม่รู้ว่าครอบครัวเหอแยกบ้านกันยังไงเหอหยูเฟิงไม่ได้รับแม้แต่ที่ดินสักแปลง ความจริงข้อนี้ทำให้เธออยากจะชี้หน้าเหอหยูเฟิงแล้วด่าเขาไม่ได้อะไรเลยนี่ไม่ใช่ความอยุติธรรมครั้งใหญ่หรือไง ด้วยความที่ไม่มีที่นาซูหลี่จึงเลือกที่จะออกไปสำรวจโชคดีที่พื้นที่ด้านหลังบ้านเป็นของพวกเขาหลังจากสำรวจเสร็จเธอก็รู้ว่าพวกเธอสามารถปลูกพืชผลอะไรก็ได้ลงบนที่ดินนี้ได้ ทันทีที่หวังชุนฮวาก้าวเข้ามาในลานบ้านนางก็เริ่มมองหาคนไปรอบๆไม่เห็นใครสักคน นางจึงก่นด่าสาปแช่งอีกหลายครั้ง พวกเจ้ากลายเป็นหนอนตกในส้วมหมดแล้วหรือ มีใครหายใจบ้างหรือไม่ ไม่มีใครตอบหวังชุนฮวา เหอจินเป่าสุมไฟเข้าไปอีกท่านย่า พวกมันคงรู้ว่าท่านย่าจะมา เลยรีบหนีไปตั้งแต่เช้า เพื่อเลี่ยงที่จะเจอท่านย่า หวังชุนฮวาถมน้ำลายใส่ด้านข้างถุย พวกมันหนีได้ แต่หนีไม่พ้นหรอกข้าไม่เชื่อว่าพวกมันจะไม่กลับมาทั้งวัน ถ้าวันนี้ข้าไม่เห็นพวกมัน ข้าจะไม่ยอมกลับไปจริงๆ ท่านย่า เหอต้าหูกับเหอเอ้อหูน่าจะยังอยู่ที่บ้านนะขอรับ เดี๋ยวข้าช่วยท่านย่าตามหาพวกเขาเอง เหอจินเป่ามองหาไปรอบๆบ้านแต่ก็ไม่เห็นเหอต้าหูกับเหอเอ้อหู พวกมันไปไหนเหอจินเป่าเกาหัววันนี้พวกมันไม่ได้ออกไปเล่น อย่างไรก็ต้องอยู่ที่บ้าน เหอจินเป่าค้นหาทุกที่เท่าที่จะหาได้ แต่ก็ยังไม่เจอ อาชิว เสียงจามดังขึ้นมาจากใต้เตียง เหอเอ้อหูเอามือปิดปากและจมูกไว้แน่นจมูกของเขามันคันขึ้นมาเมื่อครู่แล้วก็อดจามไม่ได้ โอ้ไม่พวกเขาถูกค้นพบแล้ว เหอเอ้อหูคว้าเสื้อผ้าของเหอต้าหูไว้แน่นเหอต้าหูตบฝ่ามือเขาเบาๆเพื่อบอกว่าไม่เป็นไร แต่ทว่าจริงๆแล้วเขาก็ตกใจไม่แพ้กัน เหอจินเป่ามองไปที่เตียงแล้วเผยรอยยิ้มแปลกประหลาดเขาลืมใต้เตียงไปได้อย่างไร สวรรค์ช่วยเขาจริงๆเขาลงไปนอนกับพื้นแล้วมองใต้เตียงสายตาของพวกเขาประสานกันแววตาของเหอต้าหูกับเหอเอ้อหูหดตัวลงพวกเขาจนมุมแล้ว ราวกับว่าเจอสมบัติแล้วเหอจินเป่าลุกขึ้นยืนแล้วตะโกนออกไปนอกลานบ้านท่านย่าข้าเจอพวกมันแล้ว พวกมันแอบอยู่ใต้เตียง หวังชุนฮวาเดินเข้ามา แล้วตะโกนใส่ใต้เตียง ไอ้เด็กเวรตะไล ในเมื่อเจ้าซ่อนอยู่ตรงนี้ เมื่อครู่ไม่ได้ยินข้าหรือ พวกเจ้าหูหนวกหรือเป็นใบ้รีบออกมาเร็ว เหอต้าหูกับเหอเอ้อหูแอบอยู่ข้างในไม่มีทีท่าจะออกมา เหอจินเป่ากลอกตาไปมาก่อนเขาจะเจอท่อนไม้ที่อยู่นอกบ้าน จึงเอามาตีเข้าไปใต้เตียง ออกมาออกมา เหอต้าหูกับเหอเอ้อหูไม่มีที่หลบจึงโดนตีไปหลายที หวังชุนฮวาชี้นิ้วไปที่ใต้เตียงแล้วกล่าวว่าออกมาสิไม่ได้ยินที่ย่าพูดหรือไม่เช่นนั้นข้าจะถลกหนังพวกเจ้า ออกมาออกมาไม่งั้นข้าจะถลกหนังพวกเจ้าเหอจินเป่าช่วยตะโกนก้องอยู่ด้านข้าง ด้วยคำขู่ของหวังชุนฮวาเหอต้าหูกับเหอเอ้อหูจำใจต้องคลานออกมาจากใต้เตียง ทันทีที่พวกเขาคลานออกมาจากใต้เตียง หวังชุนฮวาก็บิดหูของพวกเขา เจ้าแอบตั้งแต่ข้ามาถึงหมายความว่าอย่างไร คิดว่าข้าเป็นสัตว์ป่าดุร้ายหรือ แม่ของเจ้าสอนพวกเจ้าแบบนี้หรือ เหอเอ้อหูเจ็บจนน้ำตาไหลเจ็บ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  ท่านย่าปล่อยพวกเราเถอะ พวกเราไม่ได้ยินท่านย่าจริงๆบทที่เจ็ดมีบางอย่างผิดปกติ หวังชุนฮวาถมน้ำลายใส่หน้าพวกเขาน้ำลายเหนียวเหนียวก้อนหนึ่งไปโดนหน้าของเหอเอ้อหู ไม่ได้ยินย่าหรือไง คิดว่าย่าไม่รู้หรือ ว่าพวกเจ้าแอบหนีย่าอยู่ ย่าไม่รู้จริงๆว่าเลี้ยงพวกอกตัญญูอย่างพวกเจ้าไปได้อย่างไร น่าจะโยนพวกเจ้าใส่ถังปัสสาวะให้จมน้ำตายแล้วเอาไปทิ้งตั้งนานแล้ว พวกเจ้ามันเป็นตัวขัดหูขัดตาจริงๆดูแม่ของพวกเจ้าสิ ไม่มีใครเลวร้ายไปกว่านางอีกแล้วทั่วทั้งหมู่บ้านลูกที่นางนั่นเลี้ยงออกมา ก็เหมือนสตรีขี้แงร้องให้ไปเสียทุกเรื่องน่ารำคาญหูรำคาญตานางน่าจะตายตายไปซะจะได้ทำให้พวกเราอยู่กันอย่างสงบสุขเสียที เหอจินเป่าพยักหน้าเห็นด้วยใช่แล้วไม่มีใครในหมู่บ้านน่ารำคาญไปกว่าพวกเจ้าอีกแล้ว เหอต้าหูกับเหอเอ้อหูก้มหน้าไม่กล้าที่จะส่งเสียงใด พ่อแม่ของพวกเจ้าอยู่ที่ใด หวังชุนฮวาไม่เห็นซูหลี่กับเหออยู่เฟิง ดังนั้นนางจึงทำได้เพียงซักถามสองพี่น้องเหอเท่านั้น เหอเอ้อหูตอบเสียงอึมครึมข้าไม่รู้ แม้ว่าพวกเขารู้พวกเขาก็จะไม่บอกนางทุกครั้งที่ท่านย่ามาล้วนไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นเลย ท่านย่าดูสิ มีพายเนื้ออยู่ที่นี่ด้วย เหอจินเป่าค้นหาไปทั่วบ้านแล้วก็เจอแป้งทอดเนื้อสับที่ซูหลี่ทำไว้ให้เหอต้าหูกับน้องชายในตอนเที่ยง หอมจังเหอจินเป่าสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วรู้สึกถูกดึงดูดด้วยกลิ่นหอมของพายเนื้อ นี่ของพวกเรา ห้ามเจ้ากิน เหอต้าหูแย่งพายเนื้อกลับมาจากเหอจินเป่า นี่คืออาหารกลางวันของพวกเขาถ้าเหอจินเป่ากินมัน พวกเขาจะต้องอดตายแน่ เหอต้าหูมองไปที่พายเนื้อ แล้วรู้สึกหดหู่เล็กน้อยวันนี้ตอนเที่ยงพวกเขาต่างก็กินมันไปคนละชิ้นเพราะพวกเขาเสียดายที่จะกินมันหมดในคราวเดียว พวกเขาสองคนคุยกันสักพักตกลงว่าจะแบ่งกันกินก่อนโดยจะแบ่งคนละชิ้น แล้วค่อยเอาอีกชิ้นที่เหลือมากินทีหลังแต่ทว่าเหอจินเป่าดันคว้าไปกัดเสียก่อน เอาคืนมา เหอจินเป่าไม่พอใจอย่างมากที่พายเนื้อในปากของเขาโดนแย่งไปเขาเอื้อมมือไปหมายจะแย่งมันกลับคืนมา เหอต้าหูเอาพายเนื้อไว้ข้างหลังตัวเองข้าให้เจ้าไม่ได้ นี่คือมื้อเที่ยงของพวกเรา ถ้าให้เจ้าไป พวกเราต้องอดอยากแน่ เหอจินเป่าไม่สนใจมากนักแล้วแย่งมันไป เขาอายุมากกว่าเหอต้าหูสองปีไม่ว่าจะเป็นส่วนสูงหรือน้ำหนักเขาก็เหนือกว่าเหอต้าหูอย่างเทียบไม่ติด เหอต้าหูกำลังจะวิ่งหนีไปพร้อมกับพายเนื้อแต่เหอจินเป่าก็วิ่งไล่ตามมา ก่อนจะคว้าคอของเหอต้าหูไว้ เมื่อเหอจินเป่ากระแทกเหอต้าหูลงไปกับพื้นเขาก็ใช้ตัวทับเหอต้าหู ข้าขอเจ้าก็ต้องให้ ไอ้เด็กเวรตะไลอย่างพวกเจ้า สมควรที่จะกินพายเนื้อหรือ ฝันไปเถอะ เหอต้าหูกำเนื้อในมือไว้แน่นแล้วซ่อนไว้ที่ด้านหลังไม่ว่าเหอจินเป่าจะทำอะไรกับเขาก็ตาม เขาจะไม่ยอมหยิบมันออกมา ไม่ยอมให้ข้าใช่หรือไม่งั้นข้าจะให้เจ้าดูว่าข้าเก่งแค่ไหน เหอจินเป่านั่งทับจากด้านบนครั้งแล้วครั้งเล่าพยายามบดขยี้เหอต้าหูจนตาย คอกคอกเหอต้าหูไอออกมาเพราะแรงกระเทก หวังชุนฮวามองดูอย่างเย็นชาจากด้านข้างตราบใดที่เหอจินเป่าไม่เสียเปรียบนางก็จะไม่หยุดเขามันไม่ใช่หลานชายคนโตของนางที่ได้รับบาดเจ็บ หัวใจของนางไม่รู้สึกเจ็บเลยสักนิด เหอเอ้อหูเห็นพี่ชายของเขาถูกทับอยู่เบื้องล่าง เขาจึงผลักหวังชุนฮวาออกไปแล้วรีบวิ่งออกไปผลักเหอจินเป่าออกจากตัวของเหอต้าหู เหอจินเป่าไม่ทันตั้งตัวก็ถูกผลักล้มลงไปกับพื้น เหอเอ้อหูก็นั่งทับอยู่ด้านบนของเหอจินเป่าด้วยเขาชกกำปั้นน้อยๆของเขาแล้วต่อยเหอจินเป่า เจ้าทำร้ายพี่ชายของข้าเจ้าทำร้ายพี่ชายของข้า เมื่อหวังชุนฮวามองเห็นเหอจินเป่าถูกทำร้ายใบหน้าของนางก็ดำคล้ำลงและรีบวิ่งเข้าไปผลักเหอเอ้อหูออกไปอย่างแรง เจ้าสารเลว เจ้ากล้าดียังอย่างไรที่ทำร้ายพี่ชายของเจ้า นี่เป็นวิธีที่พ่อแม่ของเจ้าสอนเจ้าหรือ เหอจินเป่ากอดขาของหวังชุนฮวาไว้แน่นราวกับว่าเขาได้เห็นผู้ช่วยชีวิตของเขาฮึก ท่านย่าช่วยข้าด้วยข้าเจ็บมากเจ็บไปทั้งตัวเลย หัวใจของหวังชุนฮวาเทพสลาย นางลูบหัวของเหอจินเป่าเบาๆจินเป่าอย่าร้องไห้เลย ย่าจะหาความยุติธรรมให้เจ้าอย่างแน่นอน ท่านย่า ยอดเยี่ยมที่สุด เหอจินเป่าสะอื้น แล้วมองไปที่เหอต้าหูกับน้องชายของเขาอย่างสะใจ หวังชุนฮวาหยิบไม้ไผ่ที่อยู่ด้านข้างขึ้นมาเตรียมที่จะตีเหอต้าหูกับน้องชายของเขา เหอเอ้อหูดึงเหอต้าหูแล้ววิ่งหนี ท่านพ่อของเขาเคยบอกว่าคนฉลาดจะไม่สู้กับคนที่เหนือกว่า ถ้าสู้ไม่ได้ก็วิ่งหนีสิ ท่านย่าพวกมันหนีไปแล้วเหอจินเป่ากระทืบเท้าด้วยความโกรธ หวังชุนฮวาหยิบไม้ไผ่พร้อมกับวิ่งไล่ตามพวกเขาไป ไอ้เด็กสารเลว วันนี้ข้าจะดูว่าพวกเจ้าจะหนีไปไหนได้ เหอเอ้อหูหันกลับไปดูแล้วเห็นว่าหวังชุนฮวากำลังจะวิ่งตามมาทันแล้วด้วยความตกใจเขาจึงสะดุดก้อนหินแล้วล้มลงไปกับพื้น เขารีบเอาสองมือปิดหน้าไว้ทันทีเอ้อมาซีในหมู่บ้านเคยพูดว่าเสียชีพได้แต่ไม่ยอมเสียศักดิ์ หลังจากรอสักพักก็ไม่มีอาการเจ็บปวดอย่างที่เขาคิดเขาแอบกางนิ้วมือออกสองนิ้ว แล้วมองก็เห็นร่างใหญ่หนาผ่านช่องว่าง ซูหลี่ถือจอบไว้ในมือข้างหนึ่งแล้วคว้าไม้ไผ่ที่หวังชุนฮวากำลังโบกใส่เหอเอ้อหูไว้อีกข้างหนึ่ง นี่บ้านของข้า ถ้าท่านอยากจะมาอวดเบ่ง ก็เดินออกไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกที ถ้าเดินออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายสองครั้งมันไม่ใช่ส้วมของเพื่อนบ้านหรือ หรือว่านางสารเลวคนนี้กำลังไล่นางไปหาขี้ที่ส้วมกันแน่ เมื่อคิดได้ดังนั้นหวังชุนฮวาก็โกรธจัดสะใภ้สาม เจ้าสอนลูกๆของเจ้าอย่างไร จินเป่าแค่อยากจะเล่นกับพวกเขา พวกเขาก็อาศัยว่ามีคนเยอะมารุมทำร้ายจินเป่า ถ้าข้าไม่หยุดพวกเขาไว้ทันไม่ใช่ว่าพวกเขาจะตีจินเป่าจนตายเลยหรือ ถ้าวันนี้เจ้าไม่มีคำอธิบายให้ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆแน่ เหอจินเป่าชี้ไปที่เหอต้าหูกับน้องชายแล้วพูดว่าน้าสะใภ้สาม ตีพวกมันให้ตาย แล้วหาความยุติธรรมให้ข้าด้วย ไม่เช่นนั้นข้าจะให้ท่านพ่อท่านแม่ข้ามาสั่งสอนพวกท่านเอง เหอจินเป่าเป็นลูกชายของเหอเฟิงเหนียน อีกทั้งเขายังเป็นหลานชายคนโปรดที่ได้รับการตามใจมากที่สุดจากบรรดาผู้ใหญ่ในตระกูลเหอ ปกติที่บ้านเหอจินเป่าจะเป็นคนที่กินเก่งที่สุด มีเพียงครอบครัวของเหอหยูเฟิงเท่านั้นที่แยกออกไปจากตระกูลเหอ อีกสามครอบครัวยังคงอาศัยอยู่กับหวังชุนฮวากับสามีของนาง หวังชุนฮวายังคงเป็นใหญ่ในตระกูลเหอ เหอเอ้อหูกลัวว่าซูหลี่จะเข้าใจผิดเลยรีบอธิบาย ไม่ใช่อย่างนั้น จินเป่าแย่งพายเนื้อของพวกเราไป อีกทั้งเขาตีพี่ชายของข้าไม่หยุดข้าไม่อยากให้พี่ชายของข้ารับบาดเจ็บ เลยผลักเขาออกไป หลังจากพูดจบเหอเอ้อหูก็ก้มหน้าลงและประสานมือไว้ดูรู้สึกผิดและไร้ทางสู้ เป็นเช่นนั้นหรือซูหลี่มองไปที่เหอต้าหู อืม เหอต้าหูสูดน้ำมูกแล้วกัดริมฝีปากตัวเองแรงๆดวงตาของเขารู้สึกเจ็บแสบเล็กน้อยเพียงแค่เขาขยิบตาแรงๆน้ำตาก็ไหลออกมา ซูหลี่มองไปที่เหอจินเป่าอย่างเย็นชา หวังชุนฮวากล่าวอย่างไม่พอใจอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของพวกมัน ทำไมเด็กสองคนนี้ถึงเอาแต่พูดเรื่องไร้สาระและไม่ยอมพูดความจริงเสียทีข้าไม่รู้ว่าเจ้าสอนพวกเขามาอย่างไร หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปพวกเขาจะต้องกลายเป็นคนที่ไร้ประโยชน์เป็นแน่ ซูหลี่หยิบพายเนื้อออกจากมือของเหอต้าหูแล้วปัดฝุ่นออกจากมัน รอยฟันบนเนื้ออันนี้ มันดูเหมือนรอยฟันของเหอจินเป่าสำหรับข้านะถ้าพวกเขาโกหกทำไมถึงมีรอยฟันบนเนื้อก้อนนี้กัน บทที่แปดท่านต้องการเงินอะไร หวังชุนฮวาเหลือบมองไปที่พายเนื้อแล้วคิดว่ามันน่าเสียดายที่จะต้องโยนเนื้อที่หอมเช่นนั้นทิ้งไป ไอ้เด็กสารเลวสองคนนั้นมันช่างเนรคุณเสียจริง แค่ยอมเสียสละพายเนื้อมันจะฆ่าพวกเขาหรือไง จินเป่าแค่กัดไปคำเดียว มีอะไรให้ต้องทำเป็นเรื่องใหญ่โต หวังชุนฮวาพยายามแก้ต่างให้เหอจินเป่า ในฐานะท่านนา อย่าบอกนะว่าแม้แต่คำเดียว เจ้าก็ยังไม่ยอมแบ่งให้เด็กกิน ซูหลี่หัวเราะเบาๆไม่แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ว่าอาหารจะหายากแค่ไหนซูหลี่ก็เต็มใจที่จะมอบมันให้กับลูกของเธอแต่ก็มีข้อแม้ว่าเด็กคนนั้นจะต้องเป็นลูกของเธอเท่านั้น หวังชุนฮวาพูดอย่างภาคภูมิใจแค่นั้นแหละยังมีอะไรจะพูดอีก ซูหลี่พูดต่อนี่คืออาหารมื้อสุดท้ายที่ครอบครัวของเรามีคืนนี้เราก็จะไม่มีอะไรกินท่านแม่ในฐานะผู้ใหญ่ท่านไม่ควรจะไม่เต็มใจที่จะให้พวกเรากินแม้แต่คำเดียวถูกต้องหรือไม่ หวังชุนฮวาถึงกับสำลักพวกมันยังอยากจะมากินที่บ้านของข้าอีกหรืออย่าแม้แต่จะคิด แม้แต่เด็กตัวร้ายพวกนี้อดตายมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับนาง พวกเจ้าจะมีอาหารหรือไม่มีแล้วมันเกี่ยวอันใดกับพวกเราพวกเราแยกกันอยู่แล้วทำไมข้าจะต้องสนใจว่าพวกเจ้าจะอยู่หรือตายที่ไม่มีอาหารก็เพราะว่าเจ้ามันขี้เกียจแล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้ากันถ้าเจ้ากล้ามาที่หน้าประตูบ้านข้าข้าก็จะทุบตีไล่เจ้าออกไปด้วยไม้กวาด โชคดีที่พวกเขาแยกบ้านกันแล้วมิฉะนั้นมันคงจะน่ารำคาญไม่น้อยที่จะมีพวกปลิงมาเกาะขอกินข้าวสองสามคน ซูลีเก็บรอยยิ้มบนใบหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาในเมื่อท่านแม่จำได้ว่าพวกเราแยกกันอยู่แล้วแล้วท่านมีสิทธิ์อะไรที่มาแย่งอาหารของเราและทำร้ายลูกๆของข้าพวกโจรสมัยนี้มันช่างไร้ยางอายเช่นนี้เลยหรือ ซูลีโกรธมากที่หวังชุนฮวาไม่สำนึกผิด เธอกล่าวว่าตอนที่ข้าไม่อยู่บ้าน ท่านกลับใช้โอกาสนี้มาทำร้ายลูกข้า แถมยังแย่งชิงสิ่งของของพวกเขาไปอีก ท่านช่างใจกล้าเหมือนโจรไม่มีผิด หลังจากหวังชุนฮวาได้ยินคำพูดของซูหลี นางก็แย้งอย่างโกรธเกรี้ยวเจ้าว่าใครเป็นโจรกันมันก็แค่เด็กทะเลาะกันเอง ทำไมเจ้าต้องพูดให้เป็นเรื่องใหญ่โต ที่จินเป่ากินข้าวบ้านของเจ้า ก็เพราะเขาเอ็นดูเจ้าต่างหากพอโตขึ้นเขาประสบความสำเร็จ เจ้าก็ควรจะดีใจเสียที่ตอนเด็กเขาเคยมากินข้าวบ้านเจ้า ถ้าเรื่องนี้แพร่สะพัดออกไปเจ้ายังได้หน้าได้ตาอีกด้วย พอได้ยินตันกะที่ไร้สาระของหวังชุนฮวาซูหลี่ก็กลอกตาใครอยากจะไปได้หน้าได้ตาแบบนั้นก็เชิญยังไงเธอก็ไม่เอาด้วยเด็ดขาด เจ็บหรือไม่ซูหลี่ถามเหอต้าหู เหอต้าหูส่ายหัวท่านพ่อของเขาเคยสอนไว้ว่าผู้ชายไม่ควรพูดว่าตัวเองเจ็บปวดได้ง่ายๆเขาอยากเป็นผู้ชายที่เข้มแข็ง ซูหลี่เห็นท่าทีของเหอต้าหูแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เธอจึงตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็สังเกตเห็นว่าตามตัวของเหอต้าหูมีรอยฟกช้ำหลายแห่ง สีหน้าของซูหลี่เย็นชาลงเรื่อยๆเข้ามาขอโทษต้าหูซูหลี่มองไปที่เหอจินเป่า เหอจินเป่าเบะปากด้วยความดูถูกเขาจะไม่ขอโทษไอ้สารเลวตัวนี้หรอก เมื่อหวังชุนฮวารู้ว่าซูหลี่ต้องการให้เหอจินเป่าขอโทษเสียงของนางก็แหลมขึ้น ทำไมจินเป่าต้องขอโทษ เจ้าดูสิว่าเหอเอ้อหูรุมทำร้ายเขาอย่างไร เจ้ายังกล้าคิดที่จะให้จินเป่าขอโทษอีกหรือ ฝันไปเถอะ ซูหลี่เหลือบมองไปที่เหอจินเป่า แล้วก็ไม่เห็นร่องรอยการบาดเจ็บที่ชัดเจนบนร่างกายของเขา เธอเหลือบมองไปที่หวังชุนฮวาเอ้อหูทำร้ายคน ดังนั้นข้าจะให้เขาขอโทษเช่นกันแต่วันนี้จินเป่าทำผิด เขาก็ต้องขอโทษต้าหู หวังชุนฮวาถมน้ำลายลงพื้นถุยขอโทษหรือไร้สาระ ถ้าซูหลี่อยากให้หลานชายสุดที่รักของนางไปขอโทษไอ้เด็กเวรตะไลคนนี้ก็คงต้องรอให้มันไปเกิดใหม่เสียก่อนถึงจะคุยกันเรื่องนี้ได้ ซูหลี่ลุกขึ้นยืนแล้วเดินเข้าไปหาเหอจินเป่าถ้าไม่อยากขอโทษก็ไม่เป็นไร งั้นข้าจะพาเหอจินเป่าไปหาพี่ใหญ่ แล้วถามเขาว่านี่คือวิธีที่เขาอบรมบุตรชายของเขาหรือ ถ้าพี่ใหญ่ก็พูดแบบเดียวกัน งั้นข้าก็จะไปหาหัวหน้าหมู่บ้าน แล้วถามว่าข้าสามารถเดินไปหยิบอาหารของคนอื่นที่บ้านเขา แถมยังทำร้ายพวกเขาได้อย่างสบายใจหรือไม่ เหอเฟิ่งเหนียนเป็นบุตรชายคนโตของหวังชุนฮวาเขาเป็นคนหยิ่งทะนงอย่างมากและจะไม่อนุญาตให้ใครพูดจาไม่ดีถึงเขาเด็ดขาดยิ่งไปกว่านั้นหวังชุนฮวายังรักบุตรชายคนโตคนนี้มากที่สุด เหตุการณ์วันนี้เป็นความผิดของเหอจินเป่าถ้าเหอเฟิ่งเหนียนรู้เรื่องนี้ไม่ว่าเขาจะคิดอย่างไรก็ตามเพื่อรักษาหน้า เหอจินเป่าจะต้องถูกลงโทษในวันนี้อย่างแน่นอน หวังชุนฮวาก็นึกถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน นางจ้องไปที่ซูหลี่ แล้วพูดกับเหอจินเป่า จินเป่าทำตัวดีๆไปขอโทษต้าหูเสียสิ ข้าไม่ไปเหอจินเป่าเบะปาก เขาไม่ผิด แล้วทำไมเขาต้องไปขอโทษไอ้สารเลวนั่นด้วย ซูหลี่กอดอกมองมาที่หวังชุนฮวาท่าทางเหมือนกับว่านางพร้อมที่จะไปฟ้องได้ทุกเมื่อ ซูหลี่จับมือเหอต้าหูแล้วกล่าวว่าไปคุยกับลุงของเจ้ากันเถอะ หยุด หวังชุนฮวากัดฟันแน่นจนเกือบแตก นางกลั้นความโกรธไว้ในใจก่อนจะพยายามเกลี้ยกล่อมเหอจินเป่าต่อไป จินเป่าเด็กดี ไปขอโทษเธออีกสองวันย่าจะทำหมูตุ๋นให้เจ้ากิน ถ้าไม่ขอโทษเดี๋ยวพ่อของเจ้ารู้เรื่องย่าก็ปกป้องเจ้าไม่ได้ เหอจินเป่าไม่เต็มใจอย่างมาก แต่เขาก็กลัวว่าซูหลี่จะพาเหอต้าหูไปหาท่านพ่อของเขาจริงๆเขารู้นิสัยของท่านพ่อดีแม้ว่าปกติจะรักเขามาก แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าตาแม้แต่ฮ่องเต้เสด็จมาก็ไร้ประโยชน์ ขอโทษเสียงของเหอจินเป่าเบาราวกับยุง ดังกว่านี้ข้าไม่ได้ยินซูหลี่พูด ขอโทษเหอจินเป่าตะโกน จากนั้นเขาก็เข้าไปกอดขาของหวังชุนฮวาแล้วร้องไห้โฮ สิ่งนี้ทำให้หวังชุนฮวารู้สึกเจ็บปวดนางรีบปลอบโยนเหอจินเป่าและสาปแช่งทั้งครอบครัวของซูหลี่ในใจ ซูหลี่มองไปที่เหอเอ้อหูไปขอโทษเสีย เหอเอ้อหูไม่อยากไปขอโทษเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วทำไมเขาต้องขอโทษเหอจินเป่ากัน ไปสิ ภายใต้สายตาของซูหลี่เหอเอ้อหูทนแรงกดดันไม่ไหวและไปขอโทษเหอจินเป่าที่กำลังร้องไห้ ขอโทษนะ หวังชุนฮวาด่าว่าเหอเอ้อหูไอเด็กไม่มีการศึกษา แม้แต่พี่น้องตัวเองยังทำร้ายได้ลงคอ เอ้อเหอจินเป่าได้รับการศึกษาที่ดี การศึกษาของเขาก็คือการแย่งชิงสิ่งของของคนอื่นและรังแกน้องชายตัวเอง ซูหลี่โต้ตอบ หวังชุนฮวารู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะที่นางหญิงสารเลวคนนี้พูดจาฉะฉานขึ้นมาได้เมื่อก่อนนางสารเลวนี่ไม่เคยมีคารมคมคายเช่นนี้มาก่อนไม่ต้องพูดถึงการปกป้องเจ้าสารเลวสองคนนี้เลยด้วยซ้ำ ถ้าไม่มีอะไรอีก ท่านก็กลับไปเถอะบ้านของข้ามันเล็กรองรับพระพุทธรูปองค์ใหญ่แบบพวกท่านสองคนไม่ไหวหรอกซูหลี่ไล่พวกเขาออกไปตรงๆหวังชุนฮวาตะคอกถ้าไม่ใช่ถึงเวลาให้เงิน เจ้าคิดว่าข้าอยากจะมาหรือข้าไม่อยากแม้แต่จะมองดูด้วยซ้ำ เงินเงินอะไร ซูหลี่อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว หวังชุนฮวามองเห็นว่าซูหลี่สับสนจึงเดาะลิ้นของนางก่อนกล่าว อะไรนะ มันเขียนไว้อย่างชัดเจนด้วยลายลักษณ์อักษร เจ้าต้องการจะกลับคำพูดหรือ อะไรนะแถมยังเป็นลายลักษณ์อักษรอีก หัวของซูหลี่เริ่มเจ็บปวดมากขึ้นเรื่อยๆความทรงจำที่เธอรับมานั้นไม่มีเรื่องนี้รวมอยู่ด้วยไม่ว่าเธอจะพยายามนึกแค่ไหนก็ไม่สามารถจำได้เลย ซูหลี่ไม่ยอมรับหรือปฏิเสธแต่พูดว่าเอามาให้ข้าดูหน่อยสิ ใครจะรู้ว่าท่านกำลังพูดเรื่องไร้สาระอยู่หรือไม่